ว่าคุณทักษิณที่ไปถึงพรรคเพื่อไทยเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่าคุณทักษิณไปถึงนั้นคนที่เป็นกลุ่ม inner circle คนที่เป็นคนที่อยู่กับคุณทักษิณมาตลอดนะครับจะปรากฏตัวนะครับอันนี้ท่านผู้ชมก็เห็นว่าในภาพนี้คุณทักษิณก็มาพร้อมกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยประกบแน่นที่สุดนะครับถัดจากแพทองธารลูกสาวคุณทักษิณคนที่ใกล้ที่สุดคือคุณภูมิธรรมคุณภูมิธรรมเป็นคนที่อยู่กับคุณทักษิณมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยแม้กระทั่งอาจจะย้อนไปตั้งแต่สมัยพรรคพลังธรรมด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นคุณภูมิธรรมคือคนที่เป็นเสียงสะท้อนและเป็นคนส่งต่อความต้องการของคุณทักษิณ มุมมองคุณทักษิณมายังสังคมไทยมายังพรรคการเมืองต่างๆที่แท้จริงคุณทักษิณคิดอะไรคุณภูมิธรรมเป็นสัญญาณเป็นกระจกสำคัญเราได้เห็นภาพคุณภูมิธรรมประกบคุณทักษิณคู่ขนานกับคุณแพทองธารหลังจากคุณแพทองธารไปนะครับท่านผู้ชมจะเห็นหน้าโผล่ออกมาแบบๆนั่นคือคุณเผ่าภูมิคุณเผ่าภูมิเป็นคนที่คุณภูมิธรรมผลักดันขึ้นมานะครับให้มีตำแหน่งในพรรคเพื่อไทยเติบโตขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้กลุ่มที่เป็นกลุ่มอำนาจนำในพรรคเพื่อไทยก็คือกลุ่มคุณภูมิธรรมนะครับแล้วก็กลุ่มหมอเลียบหมอมิงนะครับ ภาพที่เข้ามาในระยะใกล้ชิดพรรคมากขึ้นไปอีกนะครับนอกเหนือจากคุณภูมิธรรมที่เข้าไปประกบคุณทักษิณอย่างชัดเจนเป็นเบอร์ต้นๆนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ารัฐมนตรีคนสำคัญนะครับอย่างเช่นคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับประกบคุณทักษิณนะครับคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นะครับประกบคุณทักษิณนะครับ คุณแจ๋นนะครับพวงเพชรชุนละเอียดประกบคุณทักษิณนะครับมันวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับคุณทักษิณปรากฏตัวแต่ในภาพที่ปรากฏตัวเนี่ยนะครับเป็นภาพของนักการเมืองแนวนักการเมืองเก่านะครับที่เมื่อประชาชนเห็นแล้วนะครับไม่มีใครเลยที่ประชาชนรู้สึกว่านี่คือตัวแทนของความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในประเทศนี้ตัวแทนของพลังใหม่ๆในประเทศนี้ตัวแทนของคนหนุ่มสาวในประเทศนี้เป็นภาพตัวแทนของนักการเมืองหน้าเก่าๆที่อยู่กับคุณทักษิณนะครับเติบโตทางการเมืองกับคุณทักษิณแล้วหลายคนพอไม่มีตำแหน่งทางการเมืองก็ได้รับความสนับสนุนจากคุณทักษิณในแง่ของวิชาชีพต่างๆนะครับมีความช่วยเหลือมีการดูแลมีการเกื้อกูลกันพรรคโดนยุบก็มีการดูแลเป็นประจำทุกเดือนนะครับนอกเหนือจากพรรคโดนยุบจะมีการดูแลเป็นประจำทุกเดือนนะครับขณะที่ไม่มีการเลือกตั้งก็ดูแลเป็นประจำทุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออาณาจักรของคุณทักษิณที่แท้จริงนะครับเป็นอาณาจักรหรือเป็นจักรวาลของคุณทักษิณซึ่งแตกต่างกับจักรวาลของประชาชนจักรวาลนี้ประชาชนเข้าถึงไม่ได้ นะครับนักการเมืองที่เราเห็นอยู่ในภาพนี้เป็นนักการเมืองซึ่งห่างไกลเหลือเกินกับชีวิตประชาชนทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภูมิธรรมไม่ว่าจะเป็นคุณสมศักดิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสุริยะนะครับคุณเสริมศักดิ์นะครับขอโทษนะครับเป็นนักการเมืองที่ที่ที่เป็นนักการเมืองอีกยุคหนึ่งนะครับไม่ใช่นักการเมืองที่ประชาชนเห็นรู้สึกว่าเราจะเข้าถึงได้อ่ะอย่างทุกวันนี้ถ้าอยากติดต่อคุณสุริยะจะติดต่อยังไง ไม่มีใครรู้จะติดต่อคุณพงษ์เพชรจะติดต่อยังไงไม่มีใครรู้จะติดต่อคุณเสริมศักดิ์จะติดต่อยังไงไม่มีใครรู้จะติดต่อคุณภูมิธรรมจะติดต่อยังไงไม่มีใครรู้รู้ว่าเขาเป็นรัฐมนตรีรู้ว่าเขาเป็นใหญ่เป็นโตยุคคุณทักษิณแต่ถ้าเราเดือดร้อนเราจะติดต่อรัฐมนตรีเหล่านี้ได้อย่างไรไม่รู้ เหตุผลที่ไม่รู้คือเพราะเราไม่เคยเข้าถึงนักการเมืองเหล่านี้ได้แตกต่างกับนักการเมืองแนวธนาธรแนวพิธานะครับอยากติดต่อเอาไปที่พรรคก้าวไกลไปรอที่สภายังไงก็เจอนะครับสุริยะจะไปเจอที่ไหน ไปคมนาคมโอ้โหชาวบ้านเข้าคมนาคมปุ๊บเจ้าหน้าที่ตรวจบัตรตั้งแต่หัวจดเท้าไม่มีทางได้เจอรัฐมนตรีหรอกครับ นี่แหละคือความแตกต่างเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเขาไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้เขาคิดว่าภาพแบบนี้คือภาพที่ยิ่งใหญ่นะครับภาพที่อยู่นานและจะยิ่งทำให้มัน สร้างคะแนนนิยมได้แต่ไม่ใช่นะครับการปรากฏตัวคุณทักษิณเนี่ยนะครับมันกลายเป็นเรื่องที่คนก็จะวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับใส่เฝือกนะครับใส่เฝือกคอนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆแสดงความเข้าถึงผู้มีอำนาจไปเชียงใหม่เศรษฐาทวีสินมาต้อนรับอดีตนายกอย่างสมชายวงศ์สวัสดิ์มาต้อนรับคุณธรรมนัสมาต้อนรับนะครับก่อนหน้านี้บอกว่าเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยนะครับหลังจากนั้นก็ไปถ่ายรูปที่ร้านตัดผม นะครับแล้วก็มีการบอกว่าเป็นภาพที่คนไปเจอคุณทักษิณไม่บังเอิญหรอกครับทวิตเตอร์ที่เผยแพร่แรกๆก็ทวิตเตอร์ของนักข่าวช่องหนึ่งที่ที่เจ้าของคือใครก็รู้ๆกันอยู่เพราะฉะนั้นนี่คือการจงใจแสดงบทบาททางการเมืองของฝ่ายคุณทักษิณมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งหมดนี้เป็นภาพที่สะท้อนว่าอะไรนะครับสำหรับคนทั่วไปภาพคุณทักษิณที่คนทั่วไปไม่ลืมก็คือคุณทักษิณบอกว่าตัวเองเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยคุณทักษิณบอกว่าตัวเองอาการหนักคุณทักษิณบอกว่าตัวเอง หนักมากนะครับโฆษกพรรคเพื่อไทยคุณดนุพรพูดด้วยซ้ำไปว่าคุณทักษิณมีอาการเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยจนต้องใช้เวลารักษาประมาณหนึ่งปีถึงจะหายนะครับนั่นคือสิ่งที่เคยมีการประกาศกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับที่บอกว่าคุณทักษิณเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยหนึ่งปีถึงจะหายวันนี้เห็นแล้วว่า มันต้องมีใครสักคนโกหกประชาชนนะครับถ้าไม่ใช่คนที่พูดว่าคุณทักษิณเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยโกหกก็ต้องเป็นคนที่บอกว่าคุณทักษิณต้องใช้เวลาหนึ่งปีกว่าจะหายโกหกนะครับแต่มันต้องมีคนโกหกประชาชนอย่างแน่นอนในนิทานเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยเรื่องนี้ คำถามคือใครเป็นคนโกหกระหว่างกอไก่คนที่บอกว่าคุณทักษิณเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยขอไข่คนที่บอกคุณทักษิณต้องรักษาเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยหนึ่งปีไม่มีใครทราบแต่ impression แบบนี้ไม่ดีกับคุณทักษิณ impression แบบนี้ไม่ดีกับพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยหรือพรรคการเมืองไหนก็ตามสิ่งที่ประชาชนอยากเห็นคือความซื่อสัตย์กับประชาชนเมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนรู้สึกว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งไม่ซื่อสัตย์เปลี่ยนคำพูดไปได้เรื่อยๆคุณอย่าหวังว่าคุณจะได้คะแนนนิยมจากประชาชนวันนี้ผมไม่กล้าบอกว่าคนมองว่าพรรคเพื่อไทยซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์แต่คำถามว่าตกลงคุณทักษิณเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยเนี่ยจริงหรือเปล่ามันมีจริงนะครับคำถามเรื่องที่บอกว่าหนึ่งปีกว่าจะหาย มันมีจริงเพราะตอนแรกบอกกันเองว่าหนึ่งปีกว่าจะหายอาการหนักมากวันนี้ไม่มีปัญหานี้แล้วหายไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นมันต้องมีใครสักคนโกหกประชาชนไม่มีใครรู้ว่าคือใครและเมื่อประชาชนไม่รู้ความคลางแคลงใจมันจะเกิดนะครับไม่ต้องพูดถึงกรณีอื่นๆเช่นก่อนหน้านี้คุณแพทองธารเคยบอกนะครับว่าคุณทักษิณกลับไทยจะไม่ยุ่งการเมืองไปขุด digital footprint ของคุณแพทองธารมาเยอะไปหมดนะครับดูข้อความเก่าๆข่าวเก่าๆของ reporter แพทองธารย้ำทักษิณกลับไทยไม่เกี่ยวการเมือง เกี่ยวไหมครับไปพักแล้วไปเชียงใหม่ปุ๊บเจอหมดเลยรัฐมนตรีต้อนรับนายกปัจจุบันต้อนรับอดีตนายกต้อนรับปลัดต้อนรับอธิบดีต้อนรับไม่เกี่ยวกับการเมืองกลับมาเลี้ยงหลานนะครับไม่ยุ่งกับการเมืองนะครับสื่อเล่นประเด็นนี้กันทุกที่นะครับ พี พี ที วี ช่องเจ็ดนะครับย้อนฟังทักษิณบอกเลี้ยงหลานไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองพูดในรายการแคร์นะครับกลุ่มของคุณทักษิณกลุ่มของพรรคเพื่อไทยออกอากาศเป็นประจำใน Voice ที วี นะครับคุณดวงฤทธิ์บุญนาคธีรัตน์รัตนเสวีนพเก้าคงสุวรรณคนของ Voice ที วี เผยแพร่เรื่องพวกนี้กันหมอเลียบสุรพงษ์สืบวงลีพูดกันเต็มจอพูดใน Voice ที วี พูดในช่องต่างๆทักษิณกับไทยเลี้ยงหลานไม่ยุ่งการเมืองนะครับนักข่าวทุกที่เขาก็เอาภาพที่เคยพูดมาลงกันก็เห็นคุณทักษิณเห็นคุณนพเก้านะครับผู้สื่อข่าว Voice ที วี เห็นคุณดวงฤทธิ์เห็นคุณธีรัตน์นะครับเห็นคุณ สุรพงษ์บางคนบอกอ้าวมีทัปปนีด้วยทัปปนีเขาไปเป็นแขกนะครับเพราะว่ารายการนี้เมื่อก่อนก็จะชอบเชิญแขกไปเพื่อบอกว่าเขาเป็นกลางนะครับทัปปนีไปก็ไปถามเรื่องกลับมาจะยุ่งการเมืองไหมคุณทักษิณก็พูดว่าไม่กลับ สื่อเขาก็เอาภาพแบบนี้มาเผยแพร่กันต่อเอ้าเมื่อก่อนบอกว่ากลับมาแล้วไม่ยุ่งกับการเมืองไม่ใช่เหรอแล้วทำไมวันนี้มันเป็นอีกแบบนึงแล้วแล้วมันดีกับคุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยไหมครับการถูกขุดคำพูดออกมาว่าเมื่อก่อนพูดอย่างวันนี้พูดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่เป็นผลดีกับคุณทักษิณแล้วก็ไม่เป็นผลดีกับพรรคเพื่อไทยและไม่เป็นผลดีกับทุกคนในองคาพยพด้วยเพราะคนจะจดจำว่าองคาพยพเหล่านี้คือองคาพยพที่ตอนหนึ่งพูดแบบหนึ่งปัจจุบันพูดอีกแบบเพราะฉะนั้นเมื่อครั้งหนึ่งพูดแบบหนึ่งแบบปัจจุบันพูดอีกแบบเนี่ยความเชื่อถือต่อคำพูดมันจะหายไปเรื่อยๆแล้วสำหรับนักการเมืองเนี่ยนะครับความเชื่อถือต่อคำพูดเนี่ยสำคัญที่สุด นะครับเพราะประชาชนเรื่องนักการเมืองเขาไม่ได้อยากได้นักการเมืองโกหก นะครับวันนี้มันจะกลายเป็นคำถามแบบนี้นะครับว่าจะบริหารจัดการกันอย่างไรต่อไปนะครับเอ่อมีท่านผู้ชมที่ดูแล้วกดไลค์แล้วเนี่ยประมาณ สองพัน แต่ยังไม่ได้กดประมาณ แปดร้อย นะครับฝากท่านที่ดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์ในกลุ่ม แปดร้อย คนนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าท่านที่ดูอยู่นะครับ สามารถสนับสนุนได้การ ทาง YouTube ช่อง SiroteTalk ได้นะครับทางช่อง Super Chat นะครับส่งความสนับสนุนเข้ามาหรือธนาคารกสิกรไทยหรือ สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับเลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด ใน คิว อาร์ Code มุมซ้ายล่างมีแล้วแล้วก็ในตัวหนังสือที่วิ่งด้านล่างเพราะฉะนั้นอันนี้คือคำถามใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอยากจะย้ำด้วยนะครับว่าขณะที่คุณทักษิณกลับไทยเนี่ยนะครับก็ มีคนอยากจะให้การมีการวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณเยอะผมนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่มักจะถูกสัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับว่าคิดยังไงเรื่องคุณทักษิณกลับไทยนะครับแล้วผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่หลายคนก็ไม่อยากจะวิจารณ์เยอะในแง่หนึ่งก็คือเหตุผลที่ไม่อยากวิจารณ์เยอะก็คือเพราะทุกคนรู้ว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเพราะว่าเกิดรัฐประหารทุกคนก็เข้าใจนะครับแต่ทุกคนก็เข้าใจเช่นเดียวกันว่าไอ้กระบวนการที่คุณทักษิณกลับไทยเนี่ยมันมีความ ดีลลับเกิดขึ้น มันมีการทำเรื่องซึ่งคนอื่นไม่ได้แบบคุณทักษิณเกิดขึ้นเยอะไปหมดนะครับอย่าอ้างว่า ไอ้ให้คุณทักษิณกลับบ้านในใครๆก็ได้นะครับมันไม่มีใครหรอกครับที่เคยไม่ติดคุกแล้วได้ไปนอนบ้านเลยอย่างเงี้ยมันไม่เคยเห็นนะครับผมไม่ได้บอกคุณทักษิณทำถูกหรือผิดแต่ผมบอกว่าเราไม่เคยเห็นเหตุการณ์ที่นักโทษคนไหนเนี่ยไม่ต้องนอนคุกเลยแล้วก็ออกไปนอนบ้าน แล้วก็บอกว่าการนอนบ้านคือการติดคุกแล้วก็ใช้ชีวิตแบบที่คุณทักษิณทำเนี่ยเราไม่เคยเห็นนี่คือข้อเท็จจริงมันไม่เคยมีใครทำมาก่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นคำถามว่าเนี่ยคุณทักษิณบอกตัวเองถูกรังแกแต่ในการกลับมาอย่างแบบนี้คุณทักษิณก็ได้อภิสิทธิ์แตกต่างกับคนอื่นซึ่งมันเชื่อมโยงกับเรื่องดีลลับ ผมเนี่ยเป็นคนถูกสัมภาษณ์แบบนี้บ่อยผมก็ลำบากใจที่จะตอบก้าวไกลเนี่ยพรรคเพื่อไทยชอบด่าเขานะครับ สื่อของพรรคเพื่อไทยชอบโจมตีเขาก้าวไกลเนี่ยเขาก็ไม่ยุ่งกับเรื่องคุณทักษิณนะครับนักข่าวก็ถามเอิร์ธปกรณ์วุฒิเนี่ยก้าวไกลจะเอามองยังไงคิดยังไงกับคุณทักษิณเข้าเพื่อไทย คุณเอิร์ธปกรณ์วุฒิบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณทักษิณเขาไม่ยุ่งเห็นไหมครับนักข่าวเขาอยากได้ความเห็นของที่วิจารณ์คุณทักษิณกันนะครับผมพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะผมจะบอกสัญญาณว่าสำหรับเพื่อไทยและคุณทักษิณเนี่ยนะครับสัญญาณที่นักข่าวเขาอยากได้คุณคนวิจารณ์คุณทักษิณเนี่ยมันอันตราย แปลว่าเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่แล้วตอนนี้มันไม่มีใครอยากวิจารณ์คุณนอกจากพวกสว นะครับคนถามผมเนี่ยผมก็ถามถามผมเท่าไหร่ผมก็ตอบเท่านั้นผมไม่วิจารณ์เพิ่มถามก้าวไกล อยากให้ก้าวไกลด่าคุณทักษิณเข้าเพื่อไทยเขาก็ไม่ยุ่งเขาก็บอกก็เป็นสิทธิ์ของคุณทักษิณ แต่มันคืออารมณ์ที่คนเนี่ยอยากเห็นคนวิจารณ์คุณทักษิณมันเริ่มก่อตัวขึ้นแล้วเพียงแต่คนเนี่ยเขายังไม่อยากพูด อย่างผมถ้าพูดเนี่ยก็เพราะนักข่าวถามหรือไปออกช่องอื่นแล้วก็ถามผมแต่ถ้าอยู่เฉยๆผมก็ไม่พูด แต่นี่มันคืออารมณ์ที่เพื่อไทยต้องจับสัญญาณให้ดีนะครับว่า ความคุกรุ่นในใจคนเนี่ยมันมีจริงนะครับแล้วถ้าจับสัญญาณไม่ดีเนี่ยคุณคุณจะหนาวเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นบรรยากาศแบบนี้ที่ ต้องจับตามองจริงๆแล้วเป็นบรรยากาศที่มันอันตรายนะครับกับทางฝั่งเพื่อไทยถ้าถ้าไม่อ่านสัญญาณทางความรู้สึกนึกคิดของคนให้ดีแล้วความรู้สึกนึกคิดของคนในแง่การเมืองเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องซึ่งมันเป็นศิลปะในการอ่านนะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะจับเซนส์แบบนี้ได้ผมโชคดีที่ผมมักจะถูกคนขอความเห็นหรือเชิญไปออกตามที่ต่างๆเพราะฉะนั้นเมื่อผมถูกคนเชิญไปขอความเห็นหรือออกความเห็นในที่ต่างๆเนี่ย ผมจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คนถามอะไรเราเยอะๆเนี่ย แปลว่าคนเขาอยากได้คำตอบบางแบบ นะครับ และเมื่อคนอยากได้คำตอบบางแบบเนี่ยนะครับแปลว่าคนอยากได้การวิจารณ์บางเรื่อง วันนี้ไปช่องไหนมีแต่คนถามเรื่องนี้คิดยังไงคุณทักษิณเข้าพรรคเพื่อไทยคิดยังไงคุณทักษิณอาการเหมือนไม่ป่วยอะไรเลยคิดยังไงกับการที่คุณทักษิณนั้นกลับมามีบทบาททางการเมืองคำถามนี้แปลว่าคนนะครับโดยเฉพาะสื่อเนี่ยเขากำลัง ล็อกเป้าแล้ว เขากำลังเล่นประเด็นนี้แล้วว่าคุณทักษิณกำลังกลับมามีบทบาททางการเมืองตรงกันข้ามกับคำพูดในอดีตนะครับแล้วเขากำลังล็อกเป้าว่าเขาอยากได้ยินเสียงวิจารณ์คุณทักษิณเพียงแต่ตอนนี้หลายคนที่ถูกถามเนี่ยนะครับอย่างผมถูกถามหรืออย่างก้าวไกลถูกถามเนี่ยเขายังมีความเห็นใจคุณทักษิณว่าคุณทักษิณเป็นเหยื่อ นะครับถึงแม้คุณทักษิณจะกลับมาอยู่เมืองไทยแบบอภิสิทธิ์ชนมากกว่านักโทษทั่วไปเนี่ย คนก็ยังรู้สึกว่าไม่อยากพูดเยอะ แต่อารมณ์แบบนี้มันเป็นสัญญาณอันตรายเพราะมันเป็นอารมณ์ที่สังคมอยากได้ยินคุณด่าได้ยินเสียงคนด่าคุณทักษิณนะ นะครับคุณทักษิณอาจจะไม่รู้ตัวนะครับและพรรคเพื่อไทยอาจจะไม่รู้ตัวแต่ว่าสิ่งนี้มันกำลัง เกิดคลื่นใต้น้ำของความรู้สึกนึกคิดแบบนี้ขึ้น นะครับแล้วถ้าเกิด ประเมินความรู้สึกนี้ไม่ออกนะครับคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยจะ ประเมินสถานการณ์ต่างๆผิดพลาดอีกหลายต่อหลายเรื่องนะครับโดยการวันเดียวกับที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับกลับมาเข้าพรรคเพื่อไทยนะครับคุณชวนหลีกภัยนะครับซึ่งก็ ทำสิ่งที่สร้างความฮือฮานะครับหากท่านผู้ชมจำกันได้เนี่ยมันเคยมี การฟ้องคดีหนึ่งที่คุณทักษิณเนี่ยมีต่อคุณชวนหลีกภัย นะครับ คุณทักษิณบอกว่าคุณชวนหลีกภัยเนี่ย เคยไปพูดในเวทีหนึ่ง ว่าคุณทักษิณ หมิ่นประมาทคุณชวนหลีกภัยเคยไปพูดว่าวิจารณ์นโยบายแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับนานแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คดีเพิ่งตัดสินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากท่านผู้ชมจำกันได้เนี่ยนะครับคดีนี้เนี่ยเป็นเป็นคดีที่สร้างความฮือฮาเพราะว่าคดีมันกำลังจะหมดอายุความ น่าจะประมาณปีสองปีที่แล้วแล้วคุณชวนหลีกภัยเนี่ยเป็นคนบอกเจ้าหน้าที่ว่าอย่าปล่อยให้คดีหมดอายุความคุณชวนซึ่งเป็นจำเลยที่ถูกคุณทักษิณฟ้องเนี่ยนะครับทำสิ่งที่ไม่เคยมีนักการเมืองคนไหนทำคือคดีกำลังจะหมดอายุความคุณชวน ให้สัมภาษณ์ นะครับขอให้อัยการอย่าปล่อยคดีคุณชวนถูกคุณทักษิณฟ้องหมดอายุความ นักการเมืองเนี่ยนะครับไม่มีใครอยากมีคดีหรอกคนทั่วไปก็ไม่มีใครอยากมีคุณชวนตอนนั้นโดนคุณทักษิณฟ้องคดีจะหมดอายุความคุณชวนตอนนั้นเป็นประธานสภาออกมาแถลงเลยว่าขอให้อัยการรีบฟ้องคุณชวนอย่าปล่อยให้คดีหมดอายุความ คุณชวนพร้อมสู้คดีที่คุณทักษิณฟ้อง ไม่ขอให้คดีหมดอายุความพอคุณชวนพูดแบบนี้อัยการก็เร่งทำคดีคดีก็เลยไม่หมดอายุความแล้ววันนี้ศาลก็ตัดสินว่าคดีที่คุณทักษิณฟ้องคุณชวนนะครับหาว่าคุณชวนหมิ่นประมาทคุณทักษิณที่บริหารเรื่องสามจังหวัดภาคใต้นะครับ ว่ามันเกิดเหตุการณ์ฆ่าตัดตอนมันเกิดเหตุฆ่าทิ้งต่างๆนานานะครับ ปรากฏว่าวันนี้ศาลยกฟ้องที่คุณทักษิณฟ้องคุณชวน นะครับคุณชวนก็ให้สัมภาษณ์ นะครับเรื่องคดีเป็นยังไงบ้างคุณชวนก็บอกว่าเรื่องคดีเนี่ยก็ดีใจที่ศาลตัดสินยกฟ้องนะครับแล้วคุณชวนก็ยืนยันว่าคุณชวนเนี่ยพูดถึงการแก้ไขปัญหาภาคใต้ของทักษิณที่ล้มเหลวเนี่ย ยืนยันว่าพูดจริงนะครับและในสิ่งที่พูดนั้นไม่ผิดกฎหมาย พยานของคุณชวนเนี่ยน่าสนใจพยานของคุณคุณชวนคือรองแม่ทัพภาคสี่รองแม่ทัพภาคสี่เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในที่ประชุมวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยสิบสี่ซึ่งคุณทักษิณไปประชุมนะครับวันที่แปดเมษายนที่คุณทักษิณไปประชุมเนี่ยวันที่เจ็ดเกิด ระเบิดที่สถานีรถไฟหาดใหญ่แล้ววันที่แปดเนี่ยคุณทักษิณไปพูดนะครับตามที่คุณชวนระบุคือคุณทักษิณไปพูดในที่ประชุมว่าคนร้ายที่ทำให้เกิดเหตุระเบิดสถานีหาดใหญ่เนี่ยมีไม่เกิน สิบเจ็ด สิบแปด คนเป็นหัวโจกจัดการเดือนละสิบคนสองเดือนก็หมด นะครับคุณชวนก็บอกว่ารองแม่ทัพภาคสี่ตอนนั้นมาเป็นพยานว่าคุณทักษิณพูดแบบนี้จริงๆว่าหัวโจกความไม่สงบมี สิบเจ็ด สิบแปด คนจัดการเดือนละสิบคนแค่สองเดือนก็หมดหลังจากนั้นก็เกิดปัญหาภาคใต้จากนโยบายดังกล่าวนะครับ รองแม่ทัพภาคสี่เป็นคนเดียวที่กล้ามาให้การแล้วคุณชวนบอกว่าถ้าถ้าถ้าฟังรองแม่ทัพภาคสี่ว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดนั่นคือนั่นก็คือไม่เห็นด้วยกับคำพูดคุณทักษิณว่าผู้ร้ายในเหตุการณ์ระเบิดภาคใต้มี สิบเจ็ด สิบแปด คนเก็บเดือนละสิบคนก็จบรองแม่ทัพภาคบอกว่าท่านน่ะไม่เห็นด้วยคุณชวนบอกว่าถ้าเชื่อรองแม่ทัพภาคภาคใต้จะไม่นองเลือดอย่างทุกวันนี้แล้วคุณชวนก็บอกว่าไอเหตุการณ์ระเบิด ที่หาดใหญ่นะครับหลังจากนั้นก็นำไปสู่เหตุการณ์ปล้นปืนสี่ร้อยกว่ากระบอกสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเป็นต้นกำเนิดของการเสียชีวิตของประชาชน ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าคนจากความผิดพลาดของนโยบายยุคคุณทักษิณ นะครับ คุณชวนบอกว่าผมผมวิจารณ์โดยสุจริตใจ นะครับมีการนัดสืบพยานให้ความเห็นได้ นะครับศาลก็บอกคุณชวนเป็นนักการเมืองที่มีประสบการณ์นะครับดังนั้นการวิจารณ์เนี่ยเป็นเรื่องการติชมการทำงานทำได้ ไม่เอาผิดคุณชวนตามที่คุณทักษิณฟ้องแล้วคดีนี้คุณชวนเขาเป็นคน บอกให้อัยการอย่าปล่อยคดีจนหมดอายุความนะครับวันนี้ ศาลบอกว่าคุณทักษิณ ฟ้องคุณชวนไม่ได้ คุณชวนไม่ได้หมิ่นประมาทที่บอกว่ามันเกิดเหตุฆ่าตัดตอนการฆ่าทิ้งในยุคคุณทักษิณ นะครับนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ทั้งหมดเนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องคุณทักษิณเข้าพรรควันนี้นะครับนักข่าวเขาถามคุณชวนนักข่าวไม่ได้สนใจเรื่องคุณชวน โดนยกฟ้องคดีคุณทักษิณเท่าไหร่นะครับแต่นักข่าวเขาถามคุณชวนว่าคุณชวน คิดเห็นอย่างไรนะครับกับการที่ คุณทักษิณเข้าพรรคเพื่อไทย นะครับ คุณชวนตอบแบบที่ ผมไม่รู้ว่าคุณชวนตอบแบบที่จงใจกรีดคุณทักษิณหรือคุณชวนตอบตามข้อเท็จจริง คุณชวนตอบนะครับว่า นักข่าวก็ถามว่าคุณชวนคิดอย่างไรกับกรณีคุณทักษิณเข้าพรรคเพื่อไทยให้โอกาสให้สสได้พบในวันนี้คุณชวนพูดอย่างนี้ นะครับคุณชวนพูดอย่างนี้บอกว่าพรรคของท่านท่านมีสิทธิ์จะไปไอ้คำว่าพรรคของท่านท่านมีสิทธิ์จะไปเนี่ยนะครับ เป็นคำพูดที่ถูกตีความว่าคุณทักษิณกรีดคุณคุณชวนในกรีดคุณทักษิณ นะครับพรรคของท่านท่านมีสิทธิ์จะไปคุณชวนย้ำกับสื่อว่าพรรคเพื่อไทยคือพรรคของคุณทักษิณคุณทักษิณมีสิทธิ์จะไป ประโยคนี้ฟังเผินๆก็เหมือนไม่มีอะไร ใช่ไหมครับแต่ว่า ความจริงก็คือ พรรคเพื่อไทยพยายามบอกว่าพรรคตัวเองไม่ใช่เป็นพรรคของคุณทักษิณเป็นพรรคของประชาชน นักข่าวถามคุณชวนคุณชวนบอกว่า ถามคุณชวนว่าคิดยังไงที่คุณทักษิณไปพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณทำถูกไหมคุณชวนบอกว่าอ๋อเป็นพรรคของคุณทักษิณเขามีสิทธิ์จะไป มันเป็นการตอบที่ฉลาดนะครับ ไม่ได้บอกว่าคุณทักษิณทำถูกหรือผิดนะครับไม่ได้บอกว่าเพื่อไทยทำถูกหรือผิดแต่พูดเรื่องซึ่ง คนทั้งประเทศรู้ แต่พรรคเพื่อไทยไม่อยากให้ใครพูด ก็คือเพื่อไทยคือพรรคของคุณทักษิณคุณทักษิณมีสิทธิ์จะไปแล้วเรื่องนี้มันไม่มีแบบนี้ในพรรคอื่นนะครับเราจะไม่ได้ยินคนพูดถึงพรรคก้าวไกลว่าเป็นพรรคของคุณพิธาไม่มีนะครับเราจะไม่ได้ยินคนพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์ว่าเป็นพรรคของคุณชวนเนี่ยมันไม่มี มันไม่มีทางเกิดขึ้นกับพรรคอื่นนะครับแม้กระทั่งนะครับไม่มีจะไม่มีใครได้ยินคำพูดว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคของคุณอนุทินเนี่ยมันไม่มีมันจะมีแค่เพื่อไทยเนี่ยแหละครับที่มันจะถูกพูดแบบนี้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคของคุณทักษิณ นะครับ ความแหลมคมของคุณชวนนะครับในการพูด นะครับนักข่าวก็ถามต่อว่านะครับการกลับมาของคุณทักษิณแล้วกับเคลื่อนทางการเมืองคุณชวนคิดอย่างไรนักข่าวถามนะครับไม่ใช่คุณชวนไปว่าคุณทักษิณเองผมต้องย้ำเพราะบางทีคนก็บอกโอ้ยคุณชวนคุณไปว่าคุณทักษิณทำไมไม่เลิกไม่ปล่อยวางนักข่าวถามนะครับกรณีเอิร์ธปกรณ์วุฒิเนี่ยเขาก็ตอบเรื่องคุณทักษิณเพราะนักข่าวถามนะครับนักข่าวก็ถามคุณชวนว่ามองการกลับมาของคุณทักษิณและเริ่มมีการขับเคลื่อนทางการเมืองอย่างไรนะครับคุณชวนบอกว่าคนคนป่วยหายป่วยเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี แต่อาการป่วยที่ต้องใช้สิทธิ์ชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจนั้นเป็นเรื่องที่รู้กันทั้งเมืองว่ารัฐบาลละเลยการรักษาความเสมอภาค ความเหลื่อมล้ำ ขอไม่พูดเรื่องตัวบุคคลนะครับขอพูดตามหลักการถึงพฤติกรรมที่รัฐบาลชุดนี้ได้ปฏิบัติ นักข่าวก็ถามคุณชวนต่อว่าการที่คุณทักษิณเข้าพรรค แบบนี้เป็นการครอบงำหรือเปล่าคุณชวนก็ปฏิเสธจะตอบคำถามดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นต้องย้ำนะครับว่านักข่าวเป็นคนถามคุณชวนแล้วก็คำพูดไหนที่จะสามารถได้ข่าวไปโจมตีคุณทักษิณได้ในคุณชวนไม่แตะนะครับไม่ตอบเรื่องคุณทักษิณเข้าพรรคเหมาะหรือไม่ต่างๆนานาไม่มีนะครับพูดแค่ในที่ตั้งว่าไม่เป็นไรมันเป็นพรรคของคุณทักษิณเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องของ สถานการณ์การเมืองวันนี้เป็นเรื่องที่ร้อนแรงนะครับแล้วก็มีความเคลื่อนไหวหลายเรื่องที่ต้องจับตามองกันในวันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวตอนหกโมงเย็นผมจะมาวิเคราะห์เจาะลึกอย่างละเอียดในเรื่องต่างๆนานาอีกนะครับอันนี้ก็คุณชวนนะครับตอบประเด็นนะครับคุณตองบอกว่าศิโรตม์อย่าอวยชวนจนเวอร์ผมไม่ได้อวยอะไรเลยครับผมบอกว่าคุณชวนเขาไม่ได้ด่าคุณทักษิณคุณตองคุณบ้าหรือเปล่าผมไปอวยอะไรครับว่าก็วันนี้เขาไม่ได้ด่าคุณทักษิณคุณจะบอกว่าให้ผมด่าได้ยังไง คุณตองคุณใจเย็นๆนะครับผมก็ไม่รู้คุณตัวจริงเป็นใครผมบอกว่าวันนี้คุณชวนเขาไม่ได้วิจารณ์คุณทักษิณก็เขาไม่ได้วิจารณ์คุณจะให้ผมบอกเขาวิจารณ์ได้อะครับแล้วผมไม่ได้พูดเรื่องคุณชวนเป็นคนดีหรือไม่ดีนะครับคนละเรื่องกันวันนี้เราพูดเรื่องคุณชวนพูดถึงคุณทักษิณไม่ได้คุยเรื่องคุณชวนเป็นคนดีหรือไม่ดีนะครับบางทีการการดูข่าวต้องมีสตินะครับคุณตองเนี่ยมาจากไหนครับเนี่ยบอกว่าศิโรตม์อย่าอวยชวนจนเวอร์ ผมไปอวยอวยชวนตรงไหนครับผมบอกว่าชวนเป็นคนดีไหมครับ ผมบอกว่าคุณชวนเป็นนักการเมืองเทวดาไหมครับผมบอกว่าคุณชวนเนี่ยเป็นสุดยอดนายกของประเทศไทยไหมครับผมไม่ได้พูดอะไรเลย ผมบอกว่าวันนี้ นักข่าวถามคุณชวนเรื่องคุณทักษิณ คุณชวนเขาไม่ตอบ เขาพูดแค่ว่ามันเป็นพรรคของคุณทักษิณเขา นักข่าวขอให้คุณชวนวิจารณ์การที่คุณทักษิณเนี่ยไม่ต้องติดคุก คุณชวนบอกว่าไม่พูดเรื่องนี้มันไม่ใช่การอวยคุณชวนมันเป็นข้อเท็จจริงนะครับบางทีฟังข่าวเราต้องรู้นะครับว่าเวลาคนเขารายงานข้อเท็จจริงเนี่ย เขาไม่ได้อวย ข่าวเนี่ยไม่ได้พูดถึงคุณชวนเป็นเทวดาไม่ได้พูดว่าคุณชวนเป็นสุดยอดนายกสุดยอดสสไม่มีเป็นการพูดเรื่องคุณชวนพูดอะไรเรื่องคุณทักษิณ นักข่าวถามคุณชวนว่าคิดยังไงเรื่องคุณทักษิณเข้าพรรคคุณชวนไม่ตอบ นักข่าวถามเรื่องคุณชวน มองอย่างไรคุณทักษิณอยู่ชั้นสิบสี่แล้วออกมาใช้ชีวิตแบบนี้คุณชวนบอกว่าขอให้มองที่เรื่องรัฐบาลมากกว่าไม่พูดเรื่องตัวบุคคล อันนี้มันอวยตรงไหนครับเนี่ย มันอวยตรงไหนครับ เป็นอะไรกันครับเนี่ย นะครับบางทีผมก็งงนะครับบางคนมีปัญหาเรื่องการฟังหรือว่า คือถ้าอยากวิจารณ์คุณชวนนะครับไปด่าคุณชวนเองวันนี้ข่าวคุณชวนไม่ใช่เรื่องคุณชวนเป็นคนดีหรือไม่ดีไม่ใช่เนื้อข่าวนะครับคนละเรื่องการตั้งสตินิดนึงนะครับตั้งสตินิดนึงนะครับ อ่ะ โอเคนะครับนี่ก็คือเรื่องของข่าวคราวต่างๆในประเทศไทยนะครับสถานการณ์การเมืองบางทีก็อาจจะมีนะครับความเห็นที่แตกต่างกันได้ไม่เป็นไรครับแต่ในความเห็นที่แตกต่างกันเนี่ยอย่างน้อยที่คนเราจะแสดงความเห็นแล้วจะต้องมีคือหนึ่งฟังแล้วจับประเด็นเป็นว่าใครเขาพูดอะไรแล้วอันไหนที่เขาไม่ได้พูดเนี่ยอย่าเอามาด่าเขาการที่เขาไม่ได้พูดเนี่ยมันแปลว่าเขาไม่ได้พูดไม่ได้แปลว่าเขาอวยใครมันแปลแค่ว่าเขาไม่ได้พูดเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่พูดกัน นะครับผมเปรียบเทียบอย่างเงี้ยสมมติคนถามผมว่าวันนี้ผม อยากกินอะไรผมก็บอกว่าผมอยากกิน สุกี้แห้ง มันก็แปลว่าผมอยากกินสุกี้แห้ง แต่มันจะมีคนบางประเภทบอกว่าอ๋อคุณอยากกินสุกี้แห้งแปลว่าคนคุณด่าคนที่กินโจ๊กว่าเป็นคนเฮงซวยใช่ไหม บ้าหรือเปล่าครับผมบอกว่าผมอยากกินสุกี้แห้งมันแปลว่าผมไปด่าคนกินโจ๊กคุณบ้าหรือเปล่าถ้าคุณคิดแบบนี้ เออนึกออกไหมครับ สมมติผมบอกว่าผมชอบนักการเมืองตอนนี้คนถามผมว่าผมชอบนักการเมืองตอนนี้คนไหนผมบอกว่าผมชอบจิราพรสินธุไพร ก็แปลว่าผมชอบจิราพรสินธุไพรบางคนอาจจะบอกว่าอ๋อคุณตอบว่าคุณชอบจิราพรแปลว่าคุณไหมกระจอกใช่ไหม ผมไม่ได้ว่าคุณไหมกระจอกผมบอกผมชอบจิราพรสินธุไพร มันเกี่ยวอะไรกันนึกออกไหมครับบางทีคนเรามีปัญหาเรื่องการฟังนะครับแล้วพอมีปัญหาเรื่องการฟังก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องนะครับ โอเคนะครับตัวอย่างของกินตลอดเนี่ยเล่าให้ฟังให้ฟังกันนะครับว่า เอ่อมันมีความเห็นแบบนี้กันนะครับคุณชลนันท์บอกว่าคุณทักษิณพ้นโทษหรือพักโทษคุณทักษิณนะครับพักโทษนะครับยังไม่พ้นโทษยังมีสถานะเป็นนักโทษอยู่นะครับแต่ว่าคนก็ไม่อยากใช้คำนี้กันเพราะว่าเกรงใจคุณทักษิณแล้วก็ไม่ไม่อยากจะสร้างบรรยากาศ toxic ทางการเมืองกันนะครับเพราะฉะนั้นความจริงคือคุณทักษิณยังเป็นนักโทษอยู่นะครับไม่ใช่พ้นโทษนะครับยังเป็นนักโทษอยู่นะครับ มีท่านบอกว่าทำไมต้องเปรียบทุกอย่างกับอาหารนะครับ เมื่อกี้เปรียบเทียบกับจิราพรและและและคุณไหมด้วยนะครับคุณต้นก็บอกว่าตองอยากมาถกเถียงก็มาสมัครสมาชิกดีกว่ามาคุณอุ๋มบอกว่าชอบสุกี้แห้งครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนคุณทอมบอกว่าสุกี้แห้งต้องมาอุดรบ้านเราเองก็เนี่ยแหละครับเรื่องที่คุยกันในวันนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันแล้วก็ย้ำนะครับว่าท่านที่ดูอยู่ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ตอนนี้กดไลค์แล้วประมาณ สองพันสองร้อย ไม่กดไลค์ประมาณ เอ่อหกร้อยนะครับมีหกร้อยคนที่ดูแล้วไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ฝากทุกคนที่ดูอยู่ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยเพราะว่าทุกครั้งที่ท่านกดไลค์ท่านจะเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มการมองเห็นคลิปนี้นะครับฝากช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับยิ่งกดไลค์เยอะยิ่งเพิ่มการมองเห็นเยอะยิ่งเพิ่มการมองเห็นเยอะยิ่งทำให้ช่องเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ย้ำ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านตอนนี้ในช่องแชทคุยกันแต่เรื่องสุกี้แห้งแล้วอะไรครับเนี่ย อ่ะคุณนัทยูบอกว่าหิวสุกี้แห้งคุณนัทฟ็อกหิวเลยนะครับคุณการดาบอกว่าอยากกินสุกี้แห้งนะครับตอนนี้กลายเป็นสายอยากกินสุกี้แห้งเรียบร้อยกันหมดเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็ย้ำนะครับว่าชวนทุกคนที่ดูอยู่ช่วยกัน สมัครเป็นสมาชิกรายเดือน YouTube ช่องSiroteTalkนะครับถ้าเป็นด้อมหมูปิ้งก็เดือนละสามสิบห้าบาท ถ้าเป็นด้อมเนื้อปิ้งก็เดือนละหกสิบห้าบาทนะครับถ้าเป็นด้อมเนื้อวากิวก็เดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าเป็นด้อมผักผลไม้นะครับก็เดือนละแปดสิบบาทถ้าเป็นด้อมปลาทอดก็ เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วถ้าเป็นด้อมหมูกรอบก็เดือนละสองร้อยห้าสิบนะครับ การเป็นสมาชิกด้อมต่างๆคือการสนับสนุนผมรายเดือนเดือนนึงมีสามสิบวันนะครับถ้าเป็นสมาชิกด้อมหมูปิ้งก็คือ สนับสนุนผมวันละบาทนะครับถ้าเป็นแบบที่เรียกว่าด้อมเนื้อปิ้งหกสิบห้าบาทต่อเดือนก็วันละสองบาทนะครับหรือถ้าเป็นแบบที่เรียกว่าด้อมปลาทอดนะครับ เอ่อ ก็วันละห้าบาทนะครับถ้าเป็นด้อมหมูกรอบก็วันละสองร้อยห้าสิบบาทหรือวันละแปดบาทเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ อยากจะฝากท่านผู้ชมเอาไว้นะครับอยากชวนทุกคนสมัครเป็นสมาชิกกัน คนละไม้คนละมือนะครับช่วยกันสนับสนุน YouTube ช่องSiroteTalkแล้วก็ย้ำว่าหากท่านดูอยู่นะครับ สแกน QR CODE ได้นะครับรวมทั้งส่งความสนับสนุนมาได้ที่ YouTube ส่งความสนับสนุนมาได้ที่เลขบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด นะครับหรือว่าสนับสนุนมาทางช่อง Super Chat นะครับของ YouTube นะครับตลอดเวลานะครับ